สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาชมสวนกุหลาบของเรานะคะ สวนกุหลาบเล็กๆของเรา วันนี้มีอะไรบานบ้างมาดูกันนะคะ นี่สีม่วงๆนั่นคือเรนนี่บลูนะคะ ไม่ค่อยม่วงเข้มเท่าไหร่ม่วงอ่อนๆ เรนนี่บลูต้นนี้เนี่ยก็ปลูกมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ เราเริ่มปลูกกุหลาบมาปีนี้ย่างเป็นปีที่2นะคะ ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ ก็ปลูกไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆ มีดอกมาให้ชมเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นโรแมนติกตูตู โรแมนติกตูตูดอกไม่ค่อยโตนะคะ แต่กลิ่นเขาหอมชื่นใจมากเลยนะคะ อีกดอกหนึ่ง วันนี้กุหลาบบานเยอะเลยค่ะ เราว่าช่วงหน้าฝนนี่เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับกุหลาบมากเลยนะคะ ถ้าไม่นับกับพวกที่ว่าเป็นเชื้อรา การดูแลกุหลาบของเราช่วงนี้เรา มี จะฉีดน้ำนะคะ ล้างใบทุกเช้า ฝนตกฝนไม่ตกเราก็จะฉีดล้างนะคะ ไม่ได้พ่นยาอะไรเลย มันยุ่งๆก็เลยไม่ได้พ่น ใส่ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยสูตร เลขหน้าเยอะๆอะค่ะช่วงนี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย คือจริงๆอะจะค่อนข้างมั่วไปหมด ไม่ค่อยมีหลักการอะไรค่ะ มีปุ๋ยอะไรก็ใส่ ก็จะซื้อมาติดบ้านไว้ประจำ จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ยเลขหน้าเยอะเลขหลังเยอะค่ะ เวลาเราใส่เราก็ใส่ รวมๆกันไปเลยค่ะ นี่คือพลูมนะคะ และใกล้โรยแล้วดอกนี้ อ้าว ร่วงแล้วร่วงแล้ว <laughs> พลูมนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เราปลูกเป็นต้นแรกๆเลยซื้อแบบถุงขาวมาจากร้านแถวบ้าน ดอกเขาจะ หอมนะคะ มีตอนตูม นี่คืออีสโวเกลค่ะ อีสโวเกลนี้ต้นนี้ได้มาถุงขาวเล็กๆเองนะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งกระโดงออกมาเดียวๆ แล้วก็มีดอกเดียว ดอกเขาเป็นถ้วยๆสีโอโรส ดอกนี้บานมาประมาณ3วันแล้วนะคะ กลิ่นเขาจะหอมค่ะ หอมแบบแปลกๆบอกไม่ถูก บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นก็ได้ เราก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นเขาเท่าไหร่ ส่วนอันนี้เนี่ยซื้อมาจาก Facebook ค่ะ คนขายบอกว่าเป็นขาวพวง ชื่อขาวพวง ก็ไม่รู้ว่าชื่อที่แท้จริงเป็นอะไรนะคะ น่าจะเป็นกุหลาบเลื้อยกิ่งก้านยาวเก้งก้าง แล้วพวงนี้เนี่ยเป็นกิ่งกระโดง ออกดอกเยอะ ตูมเยอะมากเลยนะคะ น่าปลูกมากเลย เสียดายเราไม่รู้ชื่อค่ะ กิ่งที่ไม่ใช่กิ่งกระโดง กิ่งเล็กๆก็จะออกมาประมาณ 4-5 ดอก ดอกเขาจะเป็นสีขาวซ้อนๆ แล้วมีเกสรสีเหลืองอยู่ข้างใน อันนี้เดี๋ยวเราลองดมดู กลิ่นอ่อนๆมากเลยค่ะ จะว่าหอมก็ไม่หอมนะคะ กลิ่นอ่อนๆ กลิ่นอ่อนมากเลยแล้วเนี่ยพอ เราปลูกช่วง ประมาณต้นปีค่ะ ประมาณมกราตอนหน้าร้อนเขาก็ดูเหมือนถ้าจะไม่รอด แต่ว่าพอโดนฝนมาแค่นั้นแหละค่ะ เพื่อนๆแตกกิ่งเก่งมาก แล้วก็ ออกดอกทุกช่อเลยค่ะ นี่จะเป็นดอกชุดแรกเลย ก่อนหน้านั้นก็มีบ้างแต่เราคอยเด็ดตูมไว้เพราะว่าต้นยังไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้คือบิชอปค่ะ บิชอปเนี่ยก็ เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นที่ชาวกุหลาบเขาแนะนำให้มือใหม่นะคะ สีเหลืองนี่คือ Golden Celebration Golden Celebration เนี่ยต้นโตมากค่ะ ต้นโตพอๆกับ Rainy Blue แล้วก็ อันนี้เนี่ยกว่าเขาจะเริ่มออกดอกก็ปลูกมาเป็นปีแล้วนะคะ พอเขาออกดอกเขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะ มีช่วงนี้มีหลายช่อเลย อันนั้นคือบิชอปค่ะ อันนี้คือซีซิลบรูเนอร์ เซซิลหรือซีซิลเราก็เรียกไม่ถูกนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขารีวิวว่าเป็นต้นที่ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็รอด เราได้มา2ต้นปลูกไว้หลุมเดียวกันเลย อันนี้ก็ปลูกประมาณ 6-7 เดือนแล้วค่ะ ลงดินได้ประมาณ 6-7 เดือนผ่านร้อนมาได้ แล้วก็พอมาเจอฝนก็เริ่มออกดอกเยอะ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งใหญ่กิ่งกระโดง ออกดอกหลายดอกเลยค่ะ ดอกเขาจะเล็กๆนะคะ แต่รวมกันเป็นช่อก็ทำให้ดู ดกไปเลย บรรยากาศโดยรวมช่วงนี้กุหลาบก็ออกดอกเยอะนะคะ ต้นที่ไม่ออกดอกเขาก็แตกกิ่งก้านดี อันนี้ไม่รู้ชื่อเริ่มมีตูมเยอะแล้วค่ะ ส่วนอันนี้คือคอนสแตนต์ คอนสแตนต์เป็นอีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายสำหรับเราเลย คอนสแตนต์นี่เขาจะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่มีกลิ่น บางช่อก็ออกบางกิ่งก็ออกเป็นช่อ ถ้ากิ่งสมบูรณ์จะออกเป็นช่อ กิ่งเล็กๆก็จะออกเป็นดอกเดี่ยว พอเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บเนี่ย พอดอกมันโรยเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บเขาก็ออกดอกใหม่มาเลยค่ะ อันนี้มูแรงค่ะ มูแรงได้มาใหม่ ปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือน แล้วอันนี้จะเป็น ดอกชุดแรกที่เราปล่อยให้ออกดอกหลังจาก ปลูกลงดินนะคะ มูแรงนี่รู้สึกว่าจะใบจะเซ้นกับเชื้อรามาก แต่ดอกเขาใหญ่ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้ให้ดู Granny Blue อยู่ข้างๆกันนี่คือ Spirit of Freedom Spirit of Freedom ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เลี้ยงง่ายสำหรับเรา เจอลาเจอเพลี้ยบ้างแต่เขาก็ไม่ตายนะ ต้นนี้ทน คือจริงๆตายไปแล้วต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็รอดชีวิตมาได้ แล้วก็ออกดอกมาเรื่อยๆค่ะ ดอกที่จะเป็นช่อนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ Spirit of Freedom อันนี้ดอกตูม ช่วงแย้มใหม่ๆเขาจะเป็นทรงถ้วยๆค่ะ อันนี้บานเต็มที่แล้วกำลังจะโรยแล้วอยู่ได้ประมาณ 3 วันค่ะ ตั้งแต่เริ่มบาน เรนนี่บลูก็เป็นต้นที่ง่ายที่สุดเป็น น่ารักที่สุดสำหรับบ้านเราเลย ออกดอกเก่งมากค่ะ ออกดอกเก่งแตกกิ่งเก่ง นี่คือ Prosperity Prosperity ก็ ปลูกตั้งแต่ช่วง ปลายปีนะคะ ปลายปีที่แล้ว ยังไม่ครบปีดี นี่ก็ออกดอกตลอดเหมือนกัน ถ้ากิ่งใหญ่ๆก็จะช่อใหญ่ กิ่งเล็กๆก็จะออกมาแค่ 2-3 ดอก นี่ อันนี้ช่อนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ ข้างบนออกดอกข้างล่างเขาก็แตกกิ่งใหม่มาเรื่อยๆ เราได้มาต้นเล็กมากๆเลยค่ะ เราซื้อมาจากร้านแถวบ้าน ต้นละ 40 บาท มาตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย กิ่งเล็กเนี่ย กิ่งเล็กมาก เล็กกว่า เล็กประมาณนี้เองค่ะ เนี่ยตอนนี้ใหญ่แล้วค่ะ ตอใหญ่ แล้วดูสิคะ แตกกิ่งใหม่มาตลอดเลย ข้างบนออกดอกก็ออกไป นี่อันนี้ดอกโรยแล้วเรายังไม่ได้ตัด สีชมพูข้างหลังนั้นไม่รู้ชื่อ นึกว่าสีแดงนะคะ ตอนซื้อมาเหมือนเขาเป็นดอกสีแดง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กิ่งที่โตๆออกดอกเป็นช่อ เนี่ยค่ะ ดอกประธานนี่ออกดอกมาบานมาประมาณ 3-4 วันละ เรายังไม่ได้เด็ดทิ้ง แล้วก็ ดอก กรรมการเนี่ยค่ะ ประมาณ 4 ดอก กิ่งนี้เขาเป็นกิ่งกระโดง ดอกก็เลยเยอะ ส่วนกิ่งเล็กๆเนี่ยก็ออกมากิ่งละดอก อันนี้โรยแล้วค่ะ อันนี้อยู่มาเกือบอาทิตย์เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็พาชม กุหลาบ ประมาณนี้นะคะ เผลอแป๊บเดียวเป็น10นาทีแล้ว ถ้าคลิปยาวไปมันก็จะน่าเบื่อไปนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขที่ได้มาชมกุหลาบกันนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายกัน สวัสดีค่ะ